สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ นะครับ ฟาร์มบายใจนะครับอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ อันนี้ผมดูในส่วนของร้านกาแฟนะครับ อันนี้ดูร้านกาแฟนะครับ นี่เป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ของส่วนของห้องอาหารนะครับ จะเป็น ครัวนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะมีเป็น สระน้ำนะครับ ซึ่งให้สามารถ ให้อาหารปลาได้นะครับ ก็จะมีปลา นะครับ อยู่ด้วยนะครับ อัตราค่าบริการก็นะครับเข้าชมนะครับยี่สิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเด็กครับที่อายุเกินแปดปีนะครับก็ ไม่เกินแปดปีนะครับก็ฟรีนะครับ นะครับนี่เราดูในส่วนข้างในครับบรรยากาศดีนะ
เจ๊รับผิดชอบเองอันนี้
มีมีน้ำล้อมรอบนะครับ น้ำล้อมรอบเลยนะครับ อันนี้เป็นทางเดินนะครับซึ่งไป ดูจระเข้นะครับมันจะมีจระเข้ด้วยครับแล้วก็มีจุดนั่งแต่ละที่นะครับ นะครับมีสะพานข้ามนะครับ ให้เดินไปอีกฝั่งนะครับ อ่าผมก็จะมีนะครับป้ายบอก ความบายใจนะครับ สระน้ำนะครับ อ่ามีน้ำพุด้วยนะครับ ก็มีสะพานข้ามที่ อันนี้มีซุ้มต่างๆให้นั่งด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีซุ้มแต่ละที่นะครับ นี่ครับ มีจุดถ่ายรูปนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสะพานอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้มีปลาดุกด้วยเนาะ ปลาสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบ่อจระเข้นะครับ มีบ่อจระเข้ด้วยนะครับ มีจระเข้ให้ดูด้วยนะครับ นะครับมีจระเข้จริงๆนะครับ มีจระเข้ตัวเป็นๆเลยนะครับ ตอนนี้มีเขากั้นตาข่ายไว้นะครับ ตอนนี้มันลงน้ำนะครับมันอยู่ในน้ำแล้ว นะครับบรรยากาศดีมากครับ อากาศดีมากครับ อ่านี่นอนอยู่ตัวนึงนะครับ นอนอาบแดดอยู่นะครับ แต่นอนลงไปในน้ำเลยนะครับ ลงไปเล่นน้ำเลยนะครับแช่น้ำแล้ว ครับเห็นก็บอกมีทั้งหมดสามตัวอ่าอีกสองตัวอยู่ในน้ำ นะครับ ตัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อ่ากำลังจะขึ้นมาตัวนึง อ่านะครับ ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับตัวนึงนะครับ ครับก็โดยส่วนรวมแล้วก็นะครับบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับ ครับก็ ถือว่า มี บรรยากาศดีๆอยู่นะครับ อ่านะครับแล้วก็มีบ่อ อันนี้เป็น บ่อนะครับอ๋ออันนี้เขาเลี้ยง ตะภาพน้ำนะครับ มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ อ่านี่มีเต่าด้วยนะครับ อันนี้มีเต่านะครับ บรรยากาศดีนะครับมีต้นไม้สดชื่นนะครับ ครับบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ